สองพยัคฆ์นักสืบ
เย้ยเย้ยเหม็น
อ้าวก็บอกแล้วไง
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยม
นายได้เยี่ยมมากเลยนะเนี่ยนายใจถึงมากกล้าล้อเล่น
นายนี่กล้ากล้าล้อเล่นกับตำรวจ
อ่าก็ใช่เลย
กับตำรวจนับถือเลยนี่นายไม่ต้องไปจกนะฉันยินดีจะเป็นพยานให้นาย
อ่าขอบคุณหอมไหมครับคุณตำรวจ
นี่ตำรวจสองคนที่ไม่กล้าทำอะไรนายหรอกนะ
มันแน่อยู่แล้วมันแน่อยู่แล้วฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อที่เจ้านายเป็นพวกเดียวกันละ
ใช
ก็ใช่นะสิ
่ใช่
ฉันไม่ปิดบังพวกนายนะฉันได้เตรียมงานนี่มานานแล้วก็จะทำออกมาได้แบบนี้มันต้องกินอาหารที่มีกลิ่นแรงๆแล้วก็ใส่ไว้ในกล่องนี้จากนั้นก็เอาน้ำหอมฝรั่งเศสฉีดพ่นกล่องอีกทีหนึ่งนะใช่เสียเงินนะไม่ว่าสำคัญก็คือสบายใจใช่ไหม
อืม อ๋อไม่ต้องลงทุนใช่ไหม
ไม่ต้องลงทุนมากมายเลยรับรองได้นี่คุณตำรวจเจ้าความผิดผมไหมนะครับก็มีความสุขจริงๆเราต้องมาฉลองกันหน่อยซะแล้วคุณสองคนจะเลี้ยงเบียร์ผมใช่ไหมล่ะใช่หรือ
อ่าอันน่ะ
อ่า
เปล่าฮะโอเค
อืมแล้วคุณชื่ออะไรครับ
ผมแซ่หวูพวกคุณล่ะ
ผมซาหลอ
ผมซาจางฮะ
มีอาชีพอะไร
ตำรวจครับอ่า
ตำรวจ
นี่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 ผมไม่ได้พูดเล่นมั้งคิดจะ
อ่าฮะว่าไงจ๊ะ
อืม
ใหญ่ตำรวจสองคนนั่นแหละสิ
แล้วแบบนี้ของจริงหรือเปล่า
แบบนี้แล้วของจริงเลยล่ะนะ
เอาคุกกันสิกู
อ่า
คุณมีปัญญาจ่ายไหม ฉันเพียงแต่อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าต่อไปนี้เราต่างคนต่างไปกันแล้วกันนะ
จะให้จัดโต๊ะเลี้ยงจะได้ข่าวมาสัมภาษณ์ไหม คุณกลัวว่าผมจะทวงความเจริญของคุณอย่างนั้นเหรอ ผมรู้ผมไม่มีเงินให้คุณจะไปเปรียบกับเสี่ยใหญ่ได้ยังไงขี่รถเบนซ์แล้วคุณแต่งกับผมทำไม ไปแต่งกับเสี่ยสิ
ตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าถ้าอยู่กับคนมีปืนชีวิตฉันจะปลอดภัยนะสิ คิดไม่ถึงว่าจนป่านนี้มีเงินเดือนไม่กี่พันเหรียญไม่เพียงแต่ไม่ปลอดภัยนะตรงกันข้ามยิ่งอันตรายมากขึ้น
เห็นคนเขาพูดกันว่าผู้หญิงที่มีไฝอยู่ที่หน้าอกเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นนางบำเรอเท่านั้นคุณโอซี่ทำไมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเขานะนี่ ตบเหรอ เอาอีกไหม
ใช่ฉันเป็นนางบำเรอ ถึงยังไง ฉันก็ยังดีกว่าคุณเนี่ย ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งความสุข
ถ้าออกพ้นประตูบ้านแล้วไม่ต้องกลับมาอีก เยอะ
โอ้โหติดเลยอย่าปล่อยนะครับ
พวกนายสองคนนี่ปากแข็งใครเป็นคนทำรับมาซะดีๆฮะ
ยก คุณตำรวจมันถูกใส่ร้อย
เราไม่ได้ทำนะครับจะให้รับยังไงอ่ะ
ไม่รับอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
เอามือออกมา
ฮะ
มือเหรอ
มือเอา
เออนี่
เรื่องมือ
เอาวางไว้บนโต๊ะนี่
ครับ
เออ
หา
ครับ
อ่า
วางบนโต๊ะ
แล้วยุ้ย
วายฟังต่อ
ให้โอกาสกันครั้งสุดท้าย รับหรือไม่รับ
ตำราเรียนเคยสอนไว้คุณกำลังทดสอบหาพิรุธใช่ไหม
ไม่ยอมรับใช่ไหม ฮะ
คุณตำรวจครับไม่ต้องสงสัยเขาต้องเป็นคนทำอย่างแน่นอนจับเขาได้เลยครับ
นายรู้ได้ยังไง
พ่อสิเคยกล่าวไว้ผู้ไม่ผิดย่อมสงบคนมีพิรุธเขาคนนี้ต้องทำความผิดอย่างแน่นอน
อืมอืมอืม
ชัดเจนครับผิดแน่
อ๋อชัดชัดดีมาก
พี่เฟยไอ้หมอนี่มันร้ายกาจนะนอกจากซูเปอร์แมนเท่านั้นใครก็ต้องกลัวมัน อ้าวเขาเหนือกว่าซูเปอร์แมนอีกแล้วเนี่ย
พี่เฟยเรียบร้อยครับ
ไวจังเลยนะ
เขาบอกแค่ชื่อแท้ที่อยู่บัตรประชาชนอย่างอื่นเขาไม่ยอมเปิดปากฉันก็จะปัญญานาจัดการเองนะ กลัวเลื่อน
เอาละ นี่แก
อืมอย่าไปต้องพูดกับผมผมไม่อยากตอบคำถามคุณรอทนายผมก่อนผมจะบอกกับทนายผมทนายผมจะพูดกับคุณคุณมีอะไรพูดกับทนายผมทนายผมจะพูดกับคุณเองไม่คุยกับผมผมไม่คุยกับคุณเข้าใจไหม
นายแน่มาก
ยอมมาไปแล้วผมคิดว่าทนายผมเนี่ยใกล้จะมาถึงแล้วนะผมจะให้ทนายผมพูดกับเจ้านายของคุณผมขี้เกียจเสียเวลากับคุณ
ทนายของแกเป็นใครฮะ
ไม่ใช่นะวะ
ฟ้าผ่องใสตะวันส่องแสงงามอร่ามตา
งั้นเหรอ
อ๋อเหรอ
วันนี้ฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสหรอกนะ
อ๋ออ๋อ
จริง
อืมจริงด้วย
กลอนเขา
โอเค
ใช่
ว่าแบบนั้นละจ้า
อืม
ทะเลอ้างว้างกว้างใหญ่อยู่ในห้วง
อ่า
อ้างว้างเลยอืม
ทะเล
อ่า
มองเห็นทิวเขาไร้ผู้คน
เพอเจออืม
เออฮะ
วิหกเหินฟ้าบินมาบินไปวิหกเหินไปเมื่อไหร่จะกลับคืนสู่รัง
เออโอ้โห เออ อ่าดีมากดีมากดีมากแหมกองของหลี่เป่ยนี่ลึกซึ้ง
กอลีเปยจะแต่งเองต่างหาก
เออใช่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 นายแต่งเองเออเอาก็ได้
เออ
ใช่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 ผมเงินสี่แสนของผมเออ
คุณตำรวจ คุณมีหลักฐานอะไรว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของเขา
ทำไมกระเป๋าจะมีเงินสี่แสนใบละพันทั้งนั้นเลยเออ
ฉันรู้มีแค่สี่สิบเหรียญเท่านั้นมีแบงค์สิบแค่สี่ใบ ถ้าไม่เชื่อฉันจะเปิดให้ดูมา
เป็นไปได้ไง
นี่ จะเล่นลูกไม้นะไม่งั้นฉันยิงแกทิ้งแน่ละเปิด
อืม อย่านะ
อ้าว
ฮะ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่สี่สิบเหรียญพอดีเลย
เออ
ทำไมมาถึงแปลงร่างได้ หมดตัวคราวนี้ ต่อ
อ้าว
เป็นไงหน้าฉันเหมือนโจรหรือไง ดูนาฬิกาฉันก่อนสิเฉพาะเรือนนี้ก็ราคาแสนกว่าแล้วในตู้นิรภัยมีอีกสิบกว่าเรือน
อืม
ของแท้นะครับ
เดี๋ยวดูดิเออของดีเนี่ย
เรือนนี้เขาเรียกว่าโรเล็กซ์ ยังมีอีก
ฮะ
สำหรับหยกชิ้นนี้ร้านทองให้ราคาตั้งห้าแสนฉันจะไม่ขายเลย เอาแล้วไม่ต้องพูดมากไปพูดที่โรงพักดีกว่าไปไปสิ
อืม
ไปเลย ไป